Once again.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราก็ จะเข้ามาพบกับลิงก์ที่เขาแจกชื่ออะไรนะ ลิงก์เวอร์ดานดี ในชุดแซนต้าใช่ไหม เราอ่านถูกไหม ก็เราก็มาดูความสามารถ ตัวลิงก์นี้กันเลยนะ เพราะว่าเวลาเข้ามาแล้วเขาแจกใช่ไหม ความสามารถของลิงก์นะ ก็ เมื่อฝ่ายตรงข้ามย้ายทันที 30% เรียกไปยังที่ตั้ง ของฉัน เดี๋ยว เมื่อฝ่ายตรงข้ามย้ายทันที 30% เรียกไปยังที่ตั้งของฉัน ในตอนนี้ skill ของ เอ้า อะไรเนี่ย ใน ก็ไปดูตรงนั้นทำไมวะ มันดูตรงนี้ซะก็จบ เมื่อฝ่ายตรงข้ามย้ายทันทีโอกาส 30% เรียกไปยังที่ตั้งของฉัน ในตอนนี้ skill ของฝ่ายตรงข้ามไม่แสดงผล ก็คล้ายๆเรียกนั่นแหละ เมื่อไม่เติบโต บวก 10 แต่ถ้าเขาใส่หมวกป้องกันมีโล่ก็สจสจ เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกที่ชั้นโอกาส 50 รับบริจาคพื้นที่ที่แพงที่สุด เมื่อตกแลนด์มาร์ค 90 ดึงฝ่ายตรงข้าม 4 ช่องหน้าหลัง เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกแลนด์มาร์คของฉันโอกาส 100% กักขังฟองสบู่ แล้วก็มาดูจี้นะคะ ลิงก์ของมันเมื่อสร้างแลนด์มาร์ค อัปเกรด ตกแลนด์มาร์คตัวเองโอกาส 80 ติดตั้งหลุมดำเมื่อตกหลุมดำย้ายทันที 70 นะจ๊ะ แล้วก็ ออฟนี่เขาให้มาเอง เมื่ออยู่บนแลนด์มาร์คของฉัน โอกาส 50 จับศัตรูขังคุก และเพิ่มเมื่อไม่แสดงผล แล้วก็ ควบคุมต่อแม่นยำ 53 เติบโตบวก 2 60 ป้องกัน แต่ไม่ได้ป้องกันนาเดียนะ เมื่อก่อสร้าง 3 หลังย้ายไปยังตำแหน่ง เมื่อตกพื้น ย้ายไปยัง เราจะไปด่านไหนดีที่มันเป็นด่านของ มันเป็นจี้ของเด็กๆที่เขาใช้กันอะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูนะ เพราะว่ามันไม่ได้มีหมวกป้องกัน มันไม่ได้ ไปเจอตัวเก่งๆก็แพ้นะเนี่ย ไปเจอตัวสลายป้องกันอย่างพี่ชาละวันนี่แพ้เลยนะ แต่ถ้าเราไม่เอาลิงก์มาเนี่ย skill ของมันจะใช้อะไรไม่ได้ เดี๋ยวเราก็เข้าไปดูแล้วกันว่าอีสิ่งเนี้ย ไหนเห็นไหม เข้ามาก็เจอแม่ใหญ่นาเดียเลย อันนี้คือเอามาให้เล่นขำๆนะ ไม่ได้จริงจังอะไร เจอนาเดียเข้าไปก็จุกแล้วเนี่ย เจอจอห์นยูชีเข้าไปก็จุกแล้ว ใครจะไปสู้เธอได้แล้วนะจอห์นยูชี ช่วยด้วย ช่วยด้วย ยกเลิก เอา ยกเลิก ลิงก์เขาดีแต่กูทอยไม่ดีเอง มาถึงก็มาเจอตัวแม่เลยนะ อ๋อ อ๋อ เฮ้ย 30% เขาก็ออกเลยนะ อ้าว ทำไมไม่ยึดเมืองเขาล่ะ แล้วทำไมเราไม่ยึดเมืองเขาล่ะ เมื่อเกิดภัยอันตรายเราจะต้อง เอาไม่มีตังค์เหรอ เฮ้ย แม่นอยู่เหมือนกันนะ พูดถึง ไม่มีตังค์เหรอ เราไม่มีตังค์เหรอ ไปนะ คู่ เราจะทำยังไงดีอะ ต้องไปตกพื้นที่ของตัวเองหรือเปล่า ถึงจะมีตังค์ ชีวิต มันคือเป็นจังซี่ ชีวิต นาเดียบอกว่าแค่เรื่องขำๆ ระหว่างเธอกับฉัน เฮ้ย มันรู้สึกว่ามันทอยลูกเต๋า ดีกว่าหมวก มันขยันทอยจังเลยแต่แบนเจ็บเนี่ย อย่ารังแกหนูเลยนะ พี่อูจียอน เอ้ยไม่ใช่ พี่จอนอูชี พี่ยอน อ๋อไม่ดูดเขาล่ะ นี่เรามาเทสอาหารนะ เดี๋ยวเขาก็หนีได้เชื่อดิ พี่ยอนอย่าทำร้ายน้องเลยนะครับ พี่ยอนอย่าทำร้ายน้องเลย แค่นี้น้องก็เล้าระบมแล้ว พี่ยอนอย่าทำร้ายข้าเลย เออ ทอยแม่นกว่านั้นอีกว่า พี่ยอนอย่าทำร้ายข้าเลย อันนั้นมึงไม่สร้างหลุมดำให้กูล่ะ พี่ยอนอย่าทำร้ายน้องเลย คู่12ได้ปะ ศึก12ราศี เขายังไม่ทำอะไรหรอก เนี่ย เนี่ยไหนขังของมันวะ อยู่ไหนวะ ไอ้ขังอะ เออ อยากรู้ไงขังของมัน ขังของมันอยู่ไหน นั่น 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 แต่พอเป็นเรามั่งนะ มัน ตายนะ เขาทอยพลาดเองนะ ช่วยไม่ได้นะ แล้วว่าจะดับเบิล2อ่ะ แต่มันได้4มันแม่นอยู่เหมือนกันนะ อันเนี้ย มันเหมาะเจาะกับ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นถึงเป็นนี้ จะไปทางไหน จะไปทางไหน ลืมน่าจะสร้างที่เมือง โอ้โหมีแต่เมืองเจ็บๆนางเก็บเอาไว้แต่เมืองเจ็บๆ
ตาฉันแล้วเชิญพักผ่อนที่ห้องพัก
นี่เขาจงใจที่จะแบบว่า นี่เขาจงใจที่จะแบบให้มันเรียกเราได้ใช่ไหม ชิบหายละกู ชิบหง แล้วเขาก็ถอย ขึ้นสี่เงาคงไม่ต้องบอกนะว่า จะโดนเท่าไหร่ เหนื่อย เหนื่อยมากเลย ถ้าเขาใส่หมวกป้องกันนี้เราไม่เหลือชีวิตนานแล้วแหละ ไม่ขังอ่ะ โอ้ คิดอะไรนานจังวะฮะ คิดอะไรนานจัง
ตาฉันแล้ว 2ตาฉันแล้ว
อะไรวะ หมวกหมดแล้วเหรอ
4สร้างแลนด์มาร์ค
เนี่ย มันกลับเมืองจนมันมีเงินแล้ว <laughs>
9
เหมือนเขาจะยอมเราเลยเนาะ อ๋อ อ๋อ เราดักเขาใช่ไหม อ๋อ เราเพิ่งเข้าใจแล้วว่า ถ้าเราเล่นเป็นเนี่ยมัน เหมือนดักเขาแล้วก็ทำให้ช่วยทอยลูกเต๋าได้เบิ้ล
ตาฉันแล้ว
ความเข้าใจเรายังน้อยเราต้องขอโทษด้วยกับลิงก์ด้วยนะ
8
ไม่กระโดดแล้วเหรอ
ยอด 3
เหมือนเขาช่วยให้เราทอยแม่นแล้วก็ทำให้ยอนอูชีทอยได้ไม่ถูก
2
ขอโทษด้วยนะ ขอวิ่งเถอะ ไม่ไหวแล้ว ถ้าโดนมันล้มนี่หลายบาทเลย เอา สันขวานสันดานเร็ว มันคืออะไรวะ โอ้แม่เจ้าชนะยอนอุชิได้อย่างไร แต่เราก็ไม่ได้คะแนน เมื่อกี้มันดักยังไงวะ เมื่อกี้แบบว่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย ถ้ามีมาให้หามันน่าหานะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ทุยไม่อยากให้ดูเพชรเลย จาก 3,000 เหลือ100เพชร <laughs> ไม่เข็ด ไม่จำ ไม่หลาบ เมื่อก็ เดี๋ยวนะ เมื่อ ต้องจ่ายค่าผ่านทาง อ๋อ มันแพงกว่า เมื่ออยู่บนแลนด์มาร์คของฉัน โอกาส 50 จับศัตรู แล้วขัง เมื่ออยู่บนแลนด์มาร์ค แต่ไอ้เมื่อกี้มันไม่ได้อยู่บนแลนด์มาร์ค ก็ทำไมมันจับวะ เพิ่ม 20% มันบั๊กเหรอ เต่า อันนี้รู้ ป้องกัน สลายการป้องกัน แล้ว 38 อ๋อ แค่2ครั้ง เพราะฉะนั้นเราต้องไปตกแลนด์มาร์คครั้งที่3 เอ้ย เราต้องไปตกเมืองของเราเพื่อสร้างแลนด์มาร์คเองครั้งที่3ใช่ไหม ได้เล่นตั้ง5วัน โอเค แล้วก็ มา แนะนำเพื่อนๆ แต่เมื่อกี้มันไม่ได้อยู่บนแลนด์มาร์ค แต่มันจับเขาได้ไงวะ งงวะ ก็สนุกดีเหมือนกันนะ สนุกดี สนุกดี เมื่ออยู่บนแลนด์มาร์คหรืออยู่บนที่ดินเอาดีๆนะ เพราะว่า มันจะสับสน เดี๋ยว ไม่ใช่อ่ะ สมุดภาพมีไหม ไม่มี <laughs> มันจะมีได้ไง มันเป็นลิงก์แนะนำ ได้นี่ก็บ้า โอเค ก็ ไม่ได้อะไรมากมาย ก็มาลองเล่นดูพอดีเขาแจกมาไงเมื่อกี้เนี่ย ก็เลยตื่นเต้นตื่นเต้น เพราะว่าเราไปเจอตัวไอ้เนี่ย เมื่อกี้เนี่ย มันปราบยากมาก เวอร์ดันดี ในชุดซานต้า โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ